กรรมทั้งมวลเริ่มจากมโนกรรมหรือความคิด อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือกูรู้แล้ว ใครทำใครได้ กรรมใครกรรมมัน ดังนั้นจงอย่าไปจำความเลวของใครมาใส่จิตใส่ใจของเราเลย เราทำความดีก็เพื่อความดี มิใช่เพื่อให้ใครชม ใครจะชมหรือใครจะติ เราก็ยังไม่ควรรับหรือปฏิเสธ เราควรที่จะนำมาคิดสอบสวนตัวของเราเอง ความสงสัยไม่มีทางจะสูญสิ้นไปด้วยการคิด การคาดคะเน การด้นเดา รู้เท่าทันความคิด จงพิจารณาเอาเถิด จะบังเกิดดวงตาเห็นธรรม